คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่ของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ มาดูกันว่า 4 เดือนหลังของปี 64 นะคะ เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาและธันวาคนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นจากภาพรวมก่อนนะคะ King of Wands นะคะ เริ่มต้นมาพลังงานของคุณเนี่ย ต้องบอกว่า ดูดีนะ มีการขยับขยายเติบโตเกิดขึ้นนะ ปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะมีสิ่งที่จะต้องให้คิด อะไรบางอย่างนะคะ ต้องบอกว่า ในช่วง ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยคุณมีความฝันมีจินตนาการเนาะ ทำให้คุณมีวันนี้นะ The Chariot เป็นนักสู้ซะด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะเป็นนักสู้ จัดการได้ทุกเรื่องนะคะ ในอนาคตคุณน่าจะมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจ นะคะ ที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ ขอให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับตัวเองมีสมาธิให้มากนะคะ อาจจะมีการ ขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะ ถ้าเกิดว่า ต้องดำเนินการอะไรขอความช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะQueen of Swords แต่คุณเป็นนักสู้อยู่แล้วเนาะ ลึกๆแล้วคุณมีความเด็ดขาดอยู่ในตัวนะคะ Page of Cups โดยรวมนะต้องบอกว่าพลังงานของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ4เดือนหลังเนี่ยของปี64นะคะกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสวยงามมากๆเลยนะคือมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละคือพลังงานมันดีทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตอาจจะมีอะไรบางอย่างให้คุณจะต้องตัดสินใจจะต้องคิด จะต้องชั่งน้ำหนัก เนาะมันอาจจะคิดเยอะคิดมากหน่อยนะแต่พอพ้นช่วงเวลานั้นไปนะมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเกิดสิ่งดีๆกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า มันจะนำไปสู่สิ่งดีๆนั่นเองนะความหวังของคุณก็คือคุณอยากจะมีสิ่งดีๆอยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนั่นเองนะคะอันนี้คือพลังงานโดยภาพรวมต้องบอกว่า ด้วยตัวคุณเองที่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็จะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้คุณคิดเป็นคุณมี เขาเรียกว่า มีวิสัยทัศน์มีทัศนคติที่ดีนะมีการตัดสินใจต่างๆได้ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีการ ขยับขยายมีการเติบโตอะไรเกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ สิ่งที่ คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจเนี่ยขอให้คุณมีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองเนาะให้เวลาตัวเองได้คิดได้ตัดสินใจแล้วทุกอย่างมันก็จะโฟลว์มันก็จะดีไปหมดเลยนะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือคุณเองอาจจะต้องขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะอาจจะมีบ้างบางอย่างเนาะ อาจจะคิดทำให้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากคิดมายเนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอันนี้เป็นพลังงานภาพรวมก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจาะลึกเนาะกันในเรื่องของ การงาน นะคะมาดูกันว่าการงานของคนที่เกิดในวันอังคาร4เดือนหลังของปี64จะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องของการงาน4เดือนหลังเป็นอย่างไรบอกทีนะคะ Strength The Emperor นะคะ Queen of Pentacles สำหรับเรื่องของการงานนะคะต้องบอกว่าไพ่ออกมาพลังงานดีนะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นนะคุณเป็นคนทำงานเก่งทำงานดีนะคะแล้วก็มีความสามารถมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะในเรื่องของการงานนะคะ ถ้า อาจจะต้องไปเจอบางทีนะอาจจะมีไปเจอกับผู้หญิงที่เขา เอาแต่ใจหน่อยอะไรหน่อยคุณก็จะจัดการได้นะแล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยต้องบอกอย่างนี้นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ามั่นคงดีทุกอย่างดีมั่นคงทั้งการงานการเงินเนี่ยรวมการเงินมาด้วยเลยนะ มีความมั่นคงดีมีความเข้มแข็งนะมีความสตรองมีความ สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคุณรู้ว่าจะต้องเวลาไหนที่ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งเวลาไหนที่จะต้องอ่อนโยนนะคะคุณเป็นคนที่ สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้มีเป็นคนฉลาดมีความเก่งกาจเนาะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณนะคะต้องบอกอย่างนี้ก็พลังงานดีมากๆเลยนะมันเป็นผลพวงจากคุณที่เป็นคนเก่งอยู่แล้วเนาะมีความสามารถนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานจริงๆไพ่ขึ้นมาละ ว่าการงานการเงินนี่ก็ดูมั่นคงไว้ด้วยเนาะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ขึ้นอีกแล้ว The Empress มีดวงนารีอุปถัมภ์จริงๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีที่จะต้องให้ความช่วยเหลือใครหรือใครอาจจะมาขอความช่วยเหลือเราหรือเราอาจจะไปขอความช่วยเหลือใครก็จะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าการเงินของคุณไม่โอเคนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะต้องบอกอย่างนี้การเงินดีการงานดีนะคะในเรื่องของการงานการเงินต่อมาค่ะเรื่องของการเรียนการเรียนของคนที่เกิดวันอังคารนะคะใน4เดือนท้ายนี้ เป็นอย่างไรการเรียน Seven of Pentacles นะคะการเรียนเป็นอย่างไรEight of Swords นะคะ การเรียนเป็นอย่างไร The Fool ในเรื่องของการเรียนนะคะต้องบอกว่าอาจจะมีความรู้สึกเหมือนมืดแปดด้านบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เนาะอาจจะแบบไม่ได้เรียนแบบไม่ได้ลงมือปฏิบัติไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคนที่เกิดวันอังคารนะคะอาจจะมีความรู้สึกเครียดเกิดขึ้นบ้างด้วยความที่แบบไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนอย่างไรเนาะแล้วก็ แต่ว่าต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีการเก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการลงทุนในเรื่องของการเรียนมาพอสมควรนะคุณจะสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก็บดอกออกผลจากการศึกษาแล้วเรียนจากการอ่านหนังสือของคุณได้นะคือ ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารนะ4เดือนท้ายนี้นะอาจจะในเรื่องของการเรียนนะคะขอให้คุณเนี่ยขยันตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเล่าเรียนตั้งใจทำความเข้าใจใน อย่าประมาทอย่าแบบใช้ชีวิตแบบล่องลอยหรือแบบชิลๆนะ ให้คุณตั้งใจเนาะแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับสิ่งรอบข้างมันเป็นไปอย่างนั้นเราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราควบคุมตัวเองได้เราศึกษาได้เราตั้งใจได้เราขยันได้แล้วสิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเกิดผลดีกับคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณขยันตั้งใจ อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนไว้นะคะ คุณก็จะสามารถสอบผ่านสอบได้อย่างแน่นอน อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ ความเครียดจะทำให้คุณคิดไม่ออก แล้วมันก็จะทำไม่ได้ส่งผลดีเนาะ ใช้ชีวิตในเรื่องของการเรียนทบทวนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ แล้วก็จะได้รับผลดีๆนะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันอังคาร 4 เดือนท้ายนี้เป็นอย่างไร สุขภาพ Six of Cups นะคะ สุขภาพ Three of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ ในเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องคิด ต้องตัดสินใจ ต้องลงมือ คิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนะสุขภาพของคุณอาจจะเป็นเรื่องของความคิดนะคะ อาจจะต้องแบบผ่อนคลายตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะทำงานเยอะหรือว่าคิด หนักกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ขอให้คุณให้เวลาตัวเองพักผ่อน สุขภาพจิต สุขภาพสมองของคุณแล้วกันนะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพกายนะคะ อาจจะมีแบบ ปวดแขน ปวดบ่า ปวดมืออะไรบ้างจากการทำงานนะคะ ก็ดูแลตัวเองแล้วก็ระวังในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ นะคะ <laughs> พึ่งแม่หมอ ลิ้นพันกัน ภูมิแพ้นะคะ อาจจะ อากาศหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ อาจจะมีการหวนคืนของใครบางคนที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของคุณหรือว่า มาดูแลมาช่วยเหลือสุขภาพของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น4 เดือนนี้ขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ทำจิตทำใจทำสุขภาพจิตสุขภาพกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ระวังตัวเองอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่จะทำให้เกิด ภูมิแพ้นะคะ รักษาดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรคนโสด Eight of Cups นะคะ คนโสดเป็นอย่างไร Seven of Swords คนโสดเป็นอย่างไรความรักคนที่เกิดวันอังคาร4 เดือนท้าย คนโสดเป็นอย่างไร King of Pentacles ในส่วนของคนโสดนะคะคนที่เกิดวันอังคารคนโสดนะคะ4 เดือนท้ายนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึก เหมือนแบบว่าท้อแท้อยากกลับหันกลับหลังอะไรบางอย่างเนาะอาจจะเคยผิดหวังมาจากความรักนะหรืออาจจะเพิ่งโสดอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะอยากพักผ่อนนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามานะมาเป็นป๋าเปด้วยจะบอกว่าอย่างนี้นะคะหรือแม้แต่คุณอาจจะไปเปคนอื่นเขาก็ได้นะ แม้คุณจะแบบอยากพักผ่อนแต่ก็ยังแบบ ช่วยเหลือคนอื่นยังแบบมีน้ำจิตน้ำใจกับคนอื่นนะอาจจะมีคนเข้ามาที่แบบมาเป็นป๋าเปมาดูแลช่วยเหลือคุณนะคะแต่คุณก็คงยังอยากพักผ่อนอยู่อยากแบบยังไม่พร้อมนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ช่วงเวลานี้นะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมนะ ก็พักผ่อนไปก่อนนะค่อยๆให้เวลากับตัวเองให้เวลาคนอื่นให้เวลากับความรักนะคะก็จะสามารถ มีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีได้นะคะก็ดูกันไปก่อนแล้วกันนะคะส่วนคนที่เป็นผู้ชายนะเป็นไปได้ว่าการอยู่คนเดียวตอนนี้ของคุณก็ อาจจะทำให้คุณมั่งคั่งแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษากันไปนะคะจะได้ไม่ต้อง รู้สึกไม่ดีหรือว่าผิดหวังนะเหมือนรักครั้งก่อนๆนะเข้าใจว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะต่อมาค่ะคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร Queen of Wands นะคะคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร King of Cups นะคะ คนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร King of Swords นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกว่า เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณต้องจัดการเนาะมันทำให้คุณเนี่ย คุณหรือเขานะโฟกัสในเรื่องสิ่งต่างๆที่มันต้องจัดการเยอะแยะมากมายอ่ะแต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้การมีความห่วงใยห่วงหาอาทรนะผู้หญิงนะเป็นไปได้ว่าอาจจะมี เข้ามานะเข้ามาก็เป็นไปได้เนาะที่เลยทำให้คุณคิดต้องตัดสินใจยังไม่อยากจะ ยังไม่แน่นอนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างนี้เท่าไหร่เนาะใช่ไหมแต่ว่าก็ ช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนทุกฝ่ายกำลังมีอะไรที่จะต้องจัดการแก้ไข หรือว่าต้องฝ่าฟันเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องให้กำลังใจกันและกันตัดสินใจดีๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะก็ให้เวลากันและกันให้เวลาทุกฝ่ายให้เวลาตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ เลือกแล้วก็ตัดสินใจอย่างดีที่สุดเพื่อตัวเราเองนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะต่อมาคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วคนที่เกิดวันอังคาร4 เดือนท้ายนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันNine of Swords Three of Pentacles นะคะ Four of Cups Five of Cups นะคะต้องบอกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเครียดนอนไม่หลับอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะอาจจะแบบว่ามีความรู้สึกท้อแท้อะไรต่างๆคุณอาจจะกำลังไปโฟกัสผิดจุดหรือเครียดมากจนเกินไปนะคะจริงๆพลังงานของคุณมันก็ดีนะเป็นการส่งเสริมช่วยเหลือกันนะช่วงเวลานี้มันอาจจะแบบ ไม่สามารถมาหวานแหววหวือหวาได้นะคะอาจจะมีอะไรที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะแยะมากมายอาจจะทำให้คุณรู้สึกอาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะคะก็ขอให้คุณนะโฟกัสให้ถูกจุดเนาะแล้วก็ สิ่งดีๆมันมีอยู่นะคะขอให้คุณมองสิ่งดีๆโฟกัสสิ่งดีๆนะคะคุณอยากได้อะไรอยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหนให้คุณโฟกัสแบบนั้นนะคะอ่ะขอเปิดต่ออีก3ใบหน่อยนะคะสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะคนที่เกิดวันอังคารทำยังไงให้ความสัมพันธ์ มันสดใสสวยงามหรือมีความสุข Six of Swords นะคะ Seven of Wands Knight of Cups นะคะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะ เรื่องราวดีๆความสุขความอุดมสมบูรณ์กำลังรอคุณอยู่นะขอให้คุณนะถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็พัก ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพักผ่อนก่อนนะคะพักผ่อนก่อนแล้วก็ลุย ไม่ต้อง คิดอะไรมากไม่ต้องไปโฟกัส สิ่งไม่ดีโฟกัสสิ่งดีๆไว้นะคะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะแล้วก็ ความสัมพันธ์ดีๆก็รอคุณอยู่เช่นเดียวกันความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่างๆรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณนะพักผ่อนนะให้เวลาตัวเองอย่าไปคิด อย่าไปทำสุขภาพใจให้ดีทำให้แข็งแรงนะเข้มแข็งนะคะคุณก็จะทำให้มี ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับ ในเรื่องของความรักนะช่วงเวลานี้มันอาจจะมีหลายๆเรื่องรุมเร้าเนาะมันก็อาจจะแบบ ไม่ได้อะไรมากมายอ่ะก็ขอให้คุณแบบช่วยกันนะ เริ่มจากตัวเราเองเนาะเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะก่อนที่จะขอความรักจากใครนะคะเพราะฉะนั้นความรักที่ดีเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะก็สู้ๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะคุณมีสิ่งดีๆอยู่นะคุณโฟกัสให้ถูกจุดนะการที่คุณไปโฟกัสแต่สิ่งไม่ดีหรือว่าโฟกัสในจุดที่ผิดนะมันก็ทำให้คุณมีความทุกข์นั่นเองนะคะโฟกัสสิ่งดีๆไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะต่อมานะคะขออนุญาตเปิดไพ่พิเศษให้กับคนวันอังคารนิดหนึ่งนะคะจะได้ มีพลังนะคะแล้วก็รู้ว่าควรจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรนะคะเริ่มต้นจากอันนี้เลยนะคะขอไพ่ใบพิเศษให้คนที่เกิดวันอังคาร ในการเป็นกำลังใจตลอด4เดือนหลังนี้หน่อยนะHappiness doesn't mind where it is ความสุขไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องอยู่ ที่ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนมันก็มีความสุข เข้าใจไหมคะคือ เราอาจจะไปโฟกัสว่ามันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราอาจจะไปตั้งกฎเกณฑ์หรือไปตั้ง ข้อกำหนดหรือตั้งค่าความสุขไว้ว่าจะต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสุขเนี่ย ความสุขมันอยู่รอบตัวเราความสุขมันอยู่ตรงไหนก็ได้แค่เรามองเห็นแค่เรามองหาเราก็จะเจอความสุขนะคะเพราะฉะนั้นความสุขอยู่รอบตัวคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะให้โฟกัสให้ดีนะคะมองเห็นความสุขอยู่รอบตัวคุณบางทีการที่คุณยังมีสุขภาพแข็งแรงดีนี่ก็คือความสุขที่สุดแล้วนะคะให้มองคนที่มี สุขภาพแข็งที่ไม่แข็งแรงหรือว่าคนที่ทุกข์กว่าเรามันยังมีอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสให้ดีโฟกัสให้ถูกนะคะคุณก็จะมีความสุข มากยิ่งขึ้นแล้วก็สุขง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะต่อมานะคะ ขอพลังงานดีๆให้คนที่เกิดวันอังคารใน4 เดือนนี้ ลมนะคะคุณรู้สึกสงบใจเมื่อยามที่คุณได้ยินเสียงของสายลมกระทบกับใบไม้ยามเมื่อใบไม้ต้องลมใบที่ร่วงโรยปลิวมากับสายลมอย่างแผ่วเบาและนุ่มนวลเสียงของลมที่กระทบกับต้นไม้ใบไม้ช่างไพเราะสายลมบรรเลงเพลงกล่อมให้จิตใจคุณอ่อนโยนความสงบนิ่งนี้จะทำให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยความสุขอยู่รอบตัวบางทีแค่เราได้ยินเสียงสายลมกระทบกับใบไม้หรือใบไม้ร่วงปลิว สายลมมากระทบกับใบไม้การดู ใบไม้ปลิวสวายแค่นี้ นี่ก็คือความสุขแล้วนะคะความสงบนิ่งนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขแล้วนะคะกลับมาอยู่กับธรรมชาติกลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะจะทำให้คุณมีความสุขง่ายมากยิ่งขึ้น นะคะ ขออีกหนึ่งใบ นะคะสำหรับ เป็น พลังกำลังใจให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ4 เดือนนี้นะคะขอหนึ่ง การตระหนักรู้ นะการตื่นรู้นะคะทำให้คุณมีความสุขนะคะคุณได้ใบนี้หายใจกันเถิดนะคะ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยวความนึกคิดปรุงแต่งก็จะหยุดไปกายจะสบายขึ้นเยอะใจก็สงบตั้งมั่นขึ้นนี่แหละปาฏิหาริย์แห่งความรู้สึกตัวความสบายใจที่เราเข้าถึงได้ที่นี่เวลานี้ เหมือนกันทุกใบเลยนะคะก็คือให้คุณเนี่ยมีความสุขง่ายๆง่ายๆเลยคือการเนี่ยหายใจการกลับมาอยู่กับลมหายใจการมองความสุขรอบตัวการมาดูธรรมชาติดูสายลม ดูลม ที่มันปลิวพัดสวยนะทำให้ใบไม้ปลิวไปมา สายลมที่มันมากระทบใบหน้าเราทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นความสุขเป็นความสงบที่เกิดได้ขึ้นที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทันทีในขณะนั้นนะคะจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดคุณฝันนะคะมันจะ ประสบความสำเร็จและเป็นไปได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณการช่วยเหลือของคนรอบข้างที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณตั้งสตินะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมีความสุขง่ายๆโฟกัสสิ่งดีๆโฟกัสความโชคดีโฟกัสเรื่องดีๆให้อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆนะคะเมื่อคุณคิดถึงสิ่งดีๆโฟกัสสิ่งดีๆความโชคดีก็จะเข้ามาหาคุณค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขนะคะแล้วก็ส่งพลังด้วยนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Aum Tharinee นะคะฝากแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3T ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะขอให้ทุกคนสุขสงบแล้วก็ส่งพลังในทุกๆลมหายใจเข้าออกเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ